ตีโว้ยกูฟิกปั๊มปั๊มทีเดียวเออพิฆาตหลิงอ่ะต้นเกมไม่ไม่ถึงครึ่งครับผม เออแตกโดนเผาหูปั๊มว่าไงคิรัวคิรัวเอา skin โปรดผมมาเล่นด้วยปั๊มปั๊มโอ้โห สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Mobile Legends นะผมมาเล่นวาเรียครับ วาเรียมัดเพลิงพิฆาตโลกีโอ้โหโดนกีไฟรกต้วมเลย <laughs> รุยครับผมรุยครับ นี่ ผมชอบชอบมากเลยเคียวฮารุฮินี่ <laughs> เคียวนะมันชื่อเคียวนะพระเอก ไม่รู้พระเอกจริงไหมผมไม่เคยดูนะเออมันชื่ออะไร Street Fighter ไม่ใช่ Street Fighter ดีกว่าไออะไรวะ King of Fighter เออกูพูดผิดกูพูดผิดครับก็ดีครับ <laughs> King of Fighter นะฮะ แล้วเรามาเจอกับ อ่านาน่านะฮะนาน่าเด็กเปรสนะครับผม ไม่ต้องสนใจ นะหลักๆแล้วผมหยิบมาไม่ได้ไม่ได้เอามาแก้นาน่าโดยตรงคือผมเอามาแก้แท้งทีมไฟโตคาร์ไม่โคตรเยอะเลย <laughs> เนี่ยไอ้กล็อกเนี่ยแล้วก็มีเอสเมอร์ลันดาด้วยครับผม โอ้โหมันต้องจัดการ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้เบิร์ดพยายามเล็งนะฝึกเล็งครับผม ไม่เล่นนานอ่ะเอาจริงๆนะ ไม่ค่อยได้จับเลย ส่วนใหญ่เอามาแก้เฉยเอามาแก้แก้แก้ทางแก้ปมแก้นู่นแก้นี่ไปเรื่อยครับผมแก้ท่าแก้อะไรก็ว่าไปเนาะ ไม่ได้เอามาแบบ เล่นจริงๆจังๆนะแต่ว่าตัวมันดีนะพักหลังมาเขาเล่นแบบบิวใหม่อ่ะผมไปดูมาคือ คือเป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นเกียร์เนาะบางคนก็เรียกเกียร์ผมเรียกบิวไงเออ build item build ใหม่ของมันน่ะมันเริ่มที่ดาบฉะแม่งเป็นอะไรที่ เอ๊ะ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 เดี๋ยวเอาเอาช่างแม่งเอาเลยเนี่ยผลักไปปั๊บโดนไปอีกที stun ดิวะ stun ดิไอ้กล็อกมึงจะมากล็อกมึงจะมาโอ้โหตัวเริ่มเลยไปถอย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 ก่อนถอยก่อนไอ้ ปั๊มปั๊ม อืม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 ไม่โดน เดี๋ยวถ้ามี ulti จะดีมากกว่านี้ แล้ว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 ปั๊บ อืม ไอรีเทลอ่ะ นี่ผมมาเล่นกับพี่และน้องของผมนะครับผมพี่เป็นพี่เนตี้อะไร <laughs> เขาเล่นเป็นคาเรอานะครับผมเนี่ยนักเลี้ยงแม่นมนะครับ เลี้ยงนักยิง แล้วก็น้องผมเล่นแฟนนี้นะครับผมไม่รู้แฟนใครมาฮะมาจากกันเลยฮะนี่นี่ตีจระเข้ครับผมชาลาวันชาลาวันเฮ้ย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 หลิงหลิง ulti โว้ย ulti โว้ย ulti โว้ยกูฟิกปั๊มปั๊มทีเดียวเออพิฆาตหลิงอ่ะต้นเกมไม่รอดแน่ <laughs> ulti ไปแล้วกูอุ้ยถอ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 ยโอ้ย skill ว่าวเลย จับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ดาบฉะชิ้นแรกเลยเป็นไงล่ะยังไม่ออกด้วยออกไม่ได้ยังไม่มีตังค์นะจ๊ะ เฮ้ย หลบไม่เอาเล่นล่างดีกว่าเฮ้ยมาเล่นเถาเต่าดีกว่าทุกคนเอ๋ยมาเล่นเถาเต่าดีกว่า ตีเต่ารอเลยเนี่ยน้องผมมาแล้วตีเต่ากันแล้วครับตีเต่านะครับพี่ผมล่อตีนมาให้ผมแล้วอ่านแล้วไง <laughs> เฮ้ยใจเย็นๆอ้าวมือกูลั่นอ้าวเสีย skill ฟรีเลยโอ้เศร้าใจ <laughs> มาครับผมเล่นต่อครับผมตีต่อเลย เอ็ดเมอร์เอ็ดเมอร์มาส่องให้เพื่อนแล้วเพื่อนเตรียมบวกครับผมก๊อกก็มาอ้าวหนาหน้าแตกโดนปาดไปกระต่ายหัวตุ้ยเลยครับผมเรียบร้อยเอ้า
กรรมของกูกรรมของกูกรรมของกู
ยังไงครับยังไงหลิงเอาหลิงแตกโอ้ ไฟเรือกตูด <laughs> เอาต่อครับผมเคียวเคียวต้องลุยเคียวต้องลุยเอ้พ่อหนุ่มคนนี้เขาเคียวจริงๆเลยโอ้โหดึงมาพี่ผมดึงสวยมากแต่ว่ามันอยู่ใกล้ป้อมเกินไปมันเลยเดินเข้าป้อมไปแล้วนะครับ ไอดีเทลเราก็ไม่ธรรมดานะเพราะว่าเราเลี้ยงเกิดนะครับผม นะพี่ผมเลี้ยงเกิดนะครับผม เลี้ยงจนโตเลี้ยงด้วยลำแข้ง ลุยต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวรอดูก่อนนะแป๊บหนึ่งผมพยายามเคลียร์เลนนะครับผมไอตัววาเลียเนี่ยถ้าเกิด skill หนึ่งมันโดนนะมันจะ reset cooldown ได้เร็วมากไม่ใช่ว่า reset หรอกแต่ว่าลด cooldown เร็วมากๆคล้ายๆกับมอสโคปนะมอสโคปถ้าเกิดมันได้ตีรัวๆเนี่ย cooldown skill ก็จะลดเร็วขึ้นนะครับ บอกเลยว่าแจ่แมว เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องออกคาถา slow นะครับคาถาน้ำแข็งเอลซ่ามันละกะกี้กิ๊กโป้แล้วก็ลุยกันแล้วพอลีตุยต่ออ่ะเดี๋ยวว่าปั๊บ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 ไม่โดนไปอ่าครึ่งอะนะโดนครึ่งอะถ้า stack มันเต็มหัวนี่ stun นะครับผมบอกไว้ก่อน ข้อดีของเวลคือมันมีล้างครับผมแต่ข้อเสียของมันก็คือ อะไรวะ อาจจะไม่ค่อยมี mobility อะไรมากมายเนาะมันก็หนียากอยู่พอสมควรแต่ถ้าเล่นเป็นก็คล่องแคล่วคล่องว่องไวมากเลยนะบอกไว้ก่อน บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่มันดี <laughs> อยากเล่นตลอดแต่บางทีตัวอื่นก็ โอเคเหมือนเหมือนกันนะนี่โดนไปเต็มๆกับหัวขาวจะเผาหัวมึงอยู่ไหนวะ อ้าวไปไหนกับพี่น้องเอ๋ย แน่มาโยนกระต่ายกระตุยกระเตยอยู่นี่ไม่ได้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  อืมว่าไงคิรัวคิรัวเอา skin โปรดผมมาเล่นด้วยปั๊มพัมโอ้โหโคตรสวย เรียบร้อยโดนต่อครับผม จริงๆเราเก็บได้นะเราเราเก็บนาน่าได้นะเมื่อกี้แต่ว่าผมปล่อยเลยเพราะว่า อ่าครับเราเราเริ่มตีเต่านะฮะ ช่วยเอาเต่าเออเออเออได้เว้ย จริงๆหลิงมันต้องมาดีกว่า หลิงเอาไม่ทันเรียบร้อยนาน่าแตกไปแล้วไม่มีไม่มี passive ไง จะว่าจะว่านางยืนห้าวก็ไม่ไม่เชิงแต่มันก็ไม่ใช่นะเพราะว่า รู้สึกว่า เรามีตัวลวงดึงเข้าไงเออมีตัวคาริอาดึงครับผมพี่ โดดเข้าไปหาเลย ดึงออกมาเลยไง มันคลองดีลงไปเล่นล่างครับผมเอสเมอรัลดา โอ้โหต้นเกมกูโดนหนักไปตัวนี้ อืม เอสเมอรันตัวเดียวครับผมเอาไงดี มีเอสเมอร์ตัวเดียวเนี่ย อืมอ่ะคล็อก ยังไงครักโอเรเอาเฮ้ยเฮ้ยมันมันมาวะเผามันเผามันเออโดนเผาตูดอีกแล้ว <laughs> ไม่รอดแน่ ปกติจังหวะอย่างเงี้ยไม่น่าพลาดนะหลิง นี่ นี่ เอ้ยเอ้ย แล้วประเด็นคือเล่นแรงเนี่ย <laughs> นั่นแหละก็แล้วแต่ฝีมือครับไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดเนาะแล้วแต่ครับผมแล้วแต่ผมไม่ได้เล่นเก่งหรอกเนี่ยเขาเล่นพลาดเอง โอเคครับผมผมดักดีกว่าขอดักหน่อยเพื่อนอ้าวแม่งไม่มีคลิปด้วยไงกูโอ้โหป้อมแทงระยับแล้วโอ้โหหลิงก็มาเออ ไป ได้ ไหม ตีเตากันเถิดนะ ปึ๊บปั๊บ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 ศัตรูอยู่กลางครับผมเต็มไปหมดเลยนะ เอาวิ่งมาครับผม นี่โอ้โหเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วหลิงโดนหลิงโดนไปแล้วครับผมโดนไม่กี่นัดก็แตกนะเพราะไอไอไอตัวนั้นไอรีเทลมันเกิดไง ไม่กี่ทีก็แตกนี่คอกหลอคอกหลอโดนนะผมเจ็บเจ็บจึ้งๆเลยนี่ไงเอสเมอร์ครับผมโดนเผาครับผม เผามันไปเลยครับผมมันอึดมากนะอึดมากๆเลย ช่วงนี้ก็จะเห็นบ่อยหน่อยครับเอามาเล่นแบบแบบมันเจอพวกเอ่ออะไรวะเทลิสล่าหรืออาจจะไปเจอ พวกตัวหนาๆนะครับยืนเลน อ่าตัวไหนวะตัวที่น้องผมเล่นอ่ะอ่า โฟเวียสเออมันติดอยู่ตรงปากอะแต่มันลืม มันติดอยู่ตรงปากมันนึกไม่ออกมันโฟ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 ดิไฟโฟเวียสไงอย่างเงี้ยเออ นั่นแหละ ลุยต่อครับ ปั๊บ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 นี่โอ้โหมึงสาบไก่มาดีไม่โดน <laughs> เฮ้ยเอ็ดเมอร์ครับโดนเข้าไหม ulti ไหมเพื่อนเอ็ดเมอร์เอ็ดเมอร์ไม่ ulti โดนก่อนเลยครับโดนเปิดก่อนเลยครับเอ็ดเมอร์โดนเปิดแล้วปั๊บพับพับเขาให้เอาแตกไปแล้วสามครับผมแตกไปสองดีกว่าไอ้โดนมันแตกไปก่อนดีกว่า <laughs> ใช่ไหม อืม แล้วก็มองไม่ทันนะ เอ๊จังหวะนี้มัน จังหวะนี้มันผลัก <laughs> ไม่เล่นไม่เล่นมีสะดุดมีสะดุดนิดหน่อยเออโดนโดนไปอ่าโดนมาใช้ ulti ulti หนีไหมครับ ulti หนีโอ้โหเอ็ดมือเข้าเอ็ดมือเข้า จึงๆเลยครับโดนป้อมตีไปด้วยนะเมื่อกี้เจ็บๆเลยนะครับ ออกมาตั้งหลักนิดนึงเนาะ อ๋ออาริเทลอยู่ล่างนะครับผมเดี๋ยวเราตัดเลือดขึ้นมาก่อน อืมมีตัดเลือดแล้วก็ ออกอะไรดีวะ อืมเดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกัน ปึ๊บโอ้โหเกือบเกือบแหมมีดักด้วยเกือบว่ะ ไม่ธรรมดา เจอพ่อหนุ่มหมัดไฟลวกตูดนี่ โย่เนี่ยโดนไปซะเผาไปครับผมเผาไปโย่เผาไปครับผมไม่โดนใครสักคนเลยถ้าโดนลด cooldown อยู่ โย่เนี่ย เออมึงบังกู <laughs> นี่ เพชรมือมาครับเมื่อกี้มาไม่ทันใช่ไหมล่ะเมื่อกี้จะมาปั่นกันคากำแพงอะนะนี่เผาเผาครับผมเผา slow ด้วยนะ โดนนี่แต่ slow ด้วยเอื้อกลับมาเป็นยังไงเอื้อกูโดนด้วย <laughs> ก๊อกมึงจะเข้าทำไมวะ <laughs> ตัวมันเฮิ่มเลย นี่ไม่มี skill โอ้โทษทีไม่มี skill มีแล้วมีแล้วเออมีตอนมันตายนั่นแหละไม่ได้ใช้เลยอ่ะ <laughs> ใช้ก็ไม่โดน ไม่ได้ kill กับเขาเลยว่าจะลาดสักหน่อยเมื่อกี้เป็นคนดีหวังดีลาด kill เพื่อน แจมแมวไหมล่ะนี่เอาไปสิครับผมเอาไปครับเออตัดเลือดมาเว้ยตัดเลือดมาแล้วตัดเลือดมาแล้วโย่ ไม่ได้อลิเทลได้หมดเลย คือเลี้ยงเกิดจัดนะ เกิดแบบไม่แบ่งใครไม่แบ่งกันเลยอ่ะอืม ปั๊มปั๊มอืมต่อโอ้โหโยนไม่โดนเสียวมากเลยเมื่อกี้โอ้โหอันนี้อันตีโดนโอ้โห เลือด เลือดนี่น่ารักเหลือเกินกลับบ้านไปเติมเลือดก่อนนะครับ อาจจะเอ๋อาจจะเอ๋ เอ้ย อยากให้โดนสักนิดเอ็ดมืออยู่นี่ครับเอ็ดมืออยู่นี่นี่โดนเตะครับผมลูกเตะพญายมอ้วอ้วจับต่อฟ้าต่อมาไม่ให้เล่นเลยครับผม คือทุก skill นี่โถมให้หมดเลย ulti ทั้งนั้นละเมื่อกี้ อืมเพราะเอ็ดเมย์เป็นตัวน่ารำคาญนะผมเวลามันอยู่หนึ่งห้ามันได้เปรียบ ไม่ไม่เชิงได้เปรียบหรอกแต่ตัวมันน่ารำคาญจริงๆนะมันแบบ burn เกราะ burn เลือดอะไรเงี้ย อ่ะพอไม่มีเอ็ดเมอร์แล้วมันตัวยืนมันก็มีแค่คล็อกตัวเดียวแล้วคล็อกมันก็ยืนไม่ไหวเท่าเอ็ดเมอร์ไง เอ้ยมันมันจะลาดจะลาดเออไม่ได้ด้วยโอ้โหเอาหลิงยังไงหลิงกูก็จะตายเหมือนกันนี่หว่าอ่ะเดี๋ยวไล่ก่อนครับผมทำท่าไล่เหมือนเก่งครับผมแต่ว่าถ้าโดนสวนขึ้นไม่แน่ถ้าหลิงเก่งนี่ผมแตกไปนานแล้ว นะโอเค ผมไล่ไล่เลนนี้ขึ้นไปให้นะผมเราทำ wave ไงทำ wave ทำกระแส creep ขึ้นนะมันเป็นปัจจัยสำคัญนะบางทีการฆ่าอย่างเดียวการ kill อย่างเดียวมันจะดูรู้สึกว่าเอ้ยสนุกนะแต่ว่าถ้าเราไม่ทำ wave เลยชนะยากครับผมศัตรูมันต้านเรื่อยๆเนาะ เนี่ยไล่จาก creep ล่างขึ้นบนถ้าต้นเกมเราได้หลอดตัวแรกเราก็พยายามเคลียร์ wave อื่นนะอาจจะปล่อยหลอดจะมากลางเงี้ยเราก็ไปล่างหรือบนก็ได้ เนี่ยอย่างเงี้ย ดีครับผมดีครับนี่ดันไปครับหลอดยังอยู่ครับชีวิตยังรอดยังไม่ไม่ถึงครึ่งครับผม เออแตกโดนเผาหู ดาบฉะวะเฮ้ย <laughs> ดาบฉะวะ นี่เผาเข้าไปเผาเข้าไปเอื้อเอื้อตีตีเผาตีเผากูผลักด้วยตีเผากูผลักด้วยตีเผากูผลักด้วยอย่างนี้เลยครับผมมาเออโคมไฟส่องกบมาแล้วครับผมโคมไฟส่องกบของจูซินครับผม ปั๊มเผานาหน้าไปเรียบร้อยโอ้โหจบด้วยอืมพอดีเป๊ะๆเลย นะฮะนี่ก็เป็นการเล่นเวลไอ้วาเลียเวลบ้าแปะอะไรเนี่ย <laughs> วาเลียนะครับชื่อแม่งคล้ายกันเวลกับวาเลียนะอ่าเล่นนะครับผมสี่สิบดาวนะครับผมอันนี้ลงแรงนะครับผม ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม